จะพาท่านผู้ชมไปดูความคืบหน้า งาน ทำ ถนนนะครับถนนปากทางเข้าไปด่านเนี่ยนะครับตรงสามเหลี่ยมหรือสามแยกโนนสมบูรณ์ว่าไปถึงไหนยังไงนะครับฝั่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ เราเป็นการมา พาท่านผู้ชมมาดู นะครับความคืบหน้านะครับ งานก่อสร้าง ถนน เข้าสะพานไทยลาวแห่งที่5ตรงสามเหลี่ยมปากทางโนนสมบูรณ์นี่นะครับท่านผู้ชม ว่ามี แฟนคลับถามถ่ายว่าเป็นยังไงบ่าวบึงกาฬเขาทำกันหรือยังอีกฝั่งทางด้านทิศตะวันตกออกนะครับอย่างนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมก็ลงหินลูกรังกันเป็นที่เรียบร้อยพร้อมที่จะ เทคอนสลอนะครับ เทคอนสลอเสร็จก็จบนะครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ ที่ท่านผู้ชมได้ดูนี้ก็ เป็นฝั่งทางด้านทิศตะวันออกนะครับที่เป็น ยังไม่ได้ เทคอนสลอนะครับ ฝั่งที่รถวิ่งไปวิ่งมานั้นฝั่งโน้นก็เรียบร้อยโอเคนะครับสำหรับ งานถนนของ ช่วงปากทางเข้าด่านสะพานไทยลาวแห่งที่5นี้นะครับท่านผู้ชมครับ อัดบดหินลูกรังพร้อมที่จะก็คงจะ เทปูนแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่า ดินลูกรังก็อัดเป็นที่เรียบร้อย นะครับ สูงขึ้นจากที่เดิมมาก็ประมาณสักเมตรครึ่งนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับ ฝั่งทางด้านทิศตะวันออกของตัวนี้นะก็เท่ากับตัวที่เขาทำไปก่อนหน้านี้ทางด้านทิศตะวันตกนู้นนะครับท่านผู้ชมทางนั้นก็จะมาจากด่านนะครับ ก็จะมาตรงนี้ ต่อไป ถ้าเข้าด่านก็จะมาตรงที่บ่าวบึงกาฬยืนอยู่นี้ก็จะเลี้ยวตรงนี้นะครับเลี้ยวไปเลยเข้าสะพานไทยลาวแห่งที่5แต่ก็จะต้องมีไฟแดงนะครับ มีไฟแดง นี่ตรงนี้ก็จะมาจากตรงด่านโน้นเลี้ยวเข้าไปบึงกาฬนะครับ อ๋อเข้าก็ต้องมีไฟแดงนะครับท่านผู้ชมตรงนี้นะครับ เหลือ เทคอสลอก็คงไม่นานน่าจะประมาณ ตีไว้ยาวๆหน่อยน่าจะประมาณเมษา สงกรานต์นะครับคงจะเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับงานเทคอสลอตรงนี้เสร็จก็จบแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เหลือแต่รื้อเสาไฟที่มองเห็นก็ อีกตัวหนึ่งเขาก็ติดตั้งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือที่ติดถนนนี้เดี๋ยวก็รื้อออกแล้วนะครับเพราะว่าตัวสำรองเขาก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วถัดไปนู้นนะครับ ภาพบรรยากาศ สามเหลี่ยมสามแยกโนนสมบูรณ์มาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกัน อยากจะดูว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นยังไงบ่าวบึงกาฬเขาทำกันยังไงก็อย่างนี้นะครับ อย่างท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะครับก็ถ้าเสร็จตรงนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับสามเหลี่ยมหรือสามแยกโนนสมบูรณ์ทางเข้าสะพานไทยลาวแห่งที่5นะครับ ตัวคสลก็จบแล้วนะครับเสาไฟก็รื้อออกกันแล้วครับเพราะว่าอีกตัวหนึ่งที่เขาทำทดลอง ถัดไปจากตัวนี้ก็เขาก็ทำติดตั้งไฟ เสาไฟแล้วก็สายเป็นที่เรียบร้อยกันหมดแล้วนะครับเหลือตัวนี้ ที่มองเห็นเนี่ยนะครับเสาไฟเนี่ย ก็รื้อออกก็จบแล้วนะครับไม่มีปัญหาแล้วนะครับ เสาไฟแสงส่องสว่างตรงกลางถนนก็ ทันแล้วนะครับ แล้วอีกฝั่งทางด้านที่มันออกก็เห็นกำลังเอาเสาเอาอะไรมาลงแล้วนะเขาคงจะติดตั้งเสาไฟ ส่องสว่างแล้วนะครับ นี่ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตัวเสาที่ ถัดไปข้างทิศตะวันออกก็ ข้างบนเขาก็ติดตั้ง วางสายวางอะไรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะใช้งานแล้วล่ะนะครับเราก็ดูไป งานตรงนี้บ่าวบึงกาฬให้ความสำคัญมากๆเลยก็คือสามเหลี่ยม ที่จะเข้าไปด่านสะพานไทยลาวแห่งที่5มันจะเสร็จเมื่อไหร่ยังไงนะครับก็ตามให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ
งาน
ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับลงลูกรังมาปรับแต่งตรงนี้แต่ก่อนไม่เป็นอย่างนี้นะครับ ที่ว่าเป็นการอยู่ตรงนี้มันเป็นอย่างนี้หรอปรับแต่งประมาณ อาทิตย์เสร็จๆก็ได้อย่างนี้ขึ้นมาเลยนะครับ เป็น ลูกรังพร้อมที่จะเทปูนแล้วล่ะนะครับ เทปูนตรงนี้เสร็จก็จบแล้วสำหรับ สามเหลี่ยมตรงนี้นะสามแยกตรงนี้นะ ก็งานก็ต้องจบแล้วนะครับเดือนมิถุนาพฤษภามิถุนาเราก็ครบ3 ปีเลยสำหรับงานถนน9 กิโลครึ่งจากนี้ไปด่านนะครับท่านผู้ชมครับ ต้องเสร็จ อย่างที่ว่าน่าจะเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือตรงนี้งานใหญ่ๆก็เหลือตรงนี้ตรงเดียวพวกนั้นก็เหลือ เก็บงานกันนิดๆหน่อยๆก็จบแล้วนะครับ งานเขาคนงานเขาเยอะ แบ่งคนทำคนนู้นคนนี้นะครับตรงนี้ ไม่ขี้เหนียว ไม่ขี้เหนียวคนงานนะครับคนงานเยอะแยะเลย ชุดนี้ทำตรงนู้นชุดนี้ทำตรงนี้นี่นะครับเสาไฟตรงนี้ก็จะรื้อออกแล้วโน่นถัดไป เขาก็ติดตั้งสายอะไรต่อมีอะไรแล้วตรงนี้ต้องรื้อออกแล้วนะ ตรงที่เสาดำเนี่ยตรงไงก็ตรงนี้ออกนะครับ แต่ช่วงนี้ยังไม่ได้รื้อที่ถัดไปโน้นนี่มองอีกเสา ขาวๆโน้นเขาติดตั้ง สายไฟสายอะไรเรียบร้อยแล้วตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับท่านผู้ชมเพียงแต่เหลือแต่จะรื้อออกแค่นั้นเองนะครับ ไฟก็ไปตรงโน้นหมดแล้วนะครับไปตรง เสาขาวหมดแล้วเสาดำไม่มีไฟแล้วหรือยังไง คงจะ ไปที่เสาขาวกันหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เหลือเสา ดำ ก็จะถอดออกดึงออก นะครับ ก็คง เร็วๆนี้ก็คงจะออกแล้วล่ะนะครับท่านผู้ชมเสาไฟตรงนี้นะ นี่เลยครับท่านผู้ชมครับ แยกสามเหลี่ยมปากทาง เข้าด่านถ้าเสร็จตรงนี้ก็จบแล้วนะครับ ไปถ้าเรามาจากบึงกาฬเราก็จะมาตรงทางแดงนี่นะครับใน ลงรางนี้ พอเลยไปหน่อยก็จะโค้งเข้าทางขวาเข้าไปด่านนะครับ ก็คงมีไฟแดงนะครับท่านผู้ชมมีไฟแดง ติด ไม่งั้นก็โอ้ ยุ่งกันใหญ่เลยนะครับ นี่เสาพวกนี้เอาออกกันนะครับท่านผู้ชม ยังไงก็เอาออกกันละเพราะว่าไอ้ตัวถัดไปเขาก็วางสายวางอะไรกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับถัดไปเข้าไปประมาณสัก เท่าไหร่ที่มองเห็นนั่นนะครับเสา ปูน อันนี้ติดตั้งมานานเสาดำแล้วนะครับ เอาขอติดตามนะครับท่านผู้ชมบ่าวบึงกาฬก็จะรายงานให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกัน หลังจากที่เขามาเทแล้วก็จะรายงานให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันเป็นช่วงๆกันนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชม เอาไว้พบกันคลิปต่อไปนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ขอบคุณสำหรับติดตาม คลิปบ่าวบึงกาฬมาตลอดนะครับ